กราบนมัสการพระคุณเจ้าอยู่วัด สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้อาวเป้เจ๊จอยพร้อมทีมงานกสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวมาเบิงมาชมเนาะ กับการท่องเที่ยวครั้งนี้ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลามาพบมาพ้อ กับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ นั่นก็คือเขาพนมรุ้งครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่ทางขึ้นเขาครับ อ้าวอืดอีหล่ะอืด
อู้
อ้าว
เออใช่
ครับทางค่อนข้างจะชันแห้งเด้อครับผมต้องเดินทางด้วยความระมัดระวังครับ
ห้องน้ำมีบ่อยู่ ห้องน้ำข้างบนค่ะ บ่คนหน่อยนี่ปวดเหี่ยว
เดี๋ยวรอสักครู่คนละ20 บาทนะคะ
หลังจาก ผ่านจุดคัดกรองมาแล้วเฮาก็เดินทางอีกประมาณ 500-600 เมตรครับจึงสิถึง จุด จอดรถเนาะพี่น้องครับ เอียก ครับตอนนี้ไอ้เอาปีก็อยู่ ทางขึ้นเนาะโอ้ยตกลงครับผม ทางขึ้นของ ปราสาทครับทางขึ้นปราสาทที่เป็นเขาเขาเอิ้นหลักหินเขาหินเนี่ยก็เสาหินทรายบ่ เห็นไหม นี่ครับ
อันนี้เป็นสะพานนาคราชช่วงที่หนึ่ง
โอ้เมื่อย อ๋อเขาเรียกว่าสะพานนาคราชครับผมตอนนี้ก็อยู่สะพานนาคราชช่วงที่หนึ่งเนาะ
ช่วงที่หนึ่ง ข้างหน้าก็จะเป็นช่วงที่สอง
สะพาน แม่นครับ เวลาอื่นตากล้องเฮาเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่อยากถ่ายเพิ่นขี้คร้าน ครับผม
อุ้ยใส่ไหลกันไปเรื่อยเด้อ
<laughs> เนี่ย
ความกล่องอยู่น้ำเพลิน
ครับผม นี่บรรยากาศร่วมๆกับโอ้สุดยอดเลยครับก็ขอแนะนำเลยไผบ่ทันได้มาเนาะขอแนะนำมาเลยครับผม คุ้มครับ โดนๆได้มาเที่ย ครับ
ยายก็ยังไหวเลยเราต้องไหวเลย
<laughs> ย่างไปเรื่อยๆครับผม นี่ก็
เหนื่อยมากเลยนะ เหนื่อยตั้งแต่นั่งรถมานะ
ครับยอมรับเลยว่า อันเขาเอิ้นหยังก่อน เป็นสถานที่ นาสัต เป็นสถานที่ที่ หยังก่อนไอ เป็นสถานที่แห่งแห่งหนึ่งอ่ะของประเทศไทยที่น่าจะบ่พลาดอ่ะแบบต้องมาครับต้องมาให้ได้ครับ มาเยี่ยมมาชมเบิ่งบรรยากาศของ ทั้งภายในปราสาททางขึ้นแน่ บรรยากาศรอบๆเนาะเพราะว่า นี่ครับ บรรยากาศรอบนอก โอ้เมื่อย เมื่อยครับพี่น้อง เมื่อยอีหลีเด้บ่ได้เว้าเล่น
เมื่อยแต่เหยียบคันเร่งขึ้นมา
ทางขึ้นก็สุดยอดเลยหัวใจจะวาย
ทำบ่คุ้มบ่
เนี่ยเสาหินทรายนี่ผม สันนิษฐานว่าน่าจะอายุ โอ้หลายร้อยปีครับบ่ต่ำกว่า500 ปีบ่ฮู้เด้ผมประมาณผม บ่เคยอันนี้เนาะ กับประมาณไหม แล้วก็อีกพื้นหินพื้นทางยางเฮานี่ก็อู้บ่ต่ำกว่า หลายร้อยปี เป็นพันปีพุ่นละมั้งเนาะครับผมนี่ไอ้ บรรยากาศนี่ก็ที่เฮาสามารถที่ได้เห็นข้างล่างได้ส่วนหนึ่งนะครับผมแต่มันช่วงนี้น่าจะเป็นหมอก หรือควันน่าจะเป็นควันไฟมากกว่าครับ บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะด้านข้างครับผมด้านข้างของทางปราสาทเนาะ ปราสาทของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับปราสาท รถเฮาสิจอดอยู่ทางพุ่นละครับทางตะเกาะทางพุ่นละ
ทางด้านหลัง
ด้านหลังครับ
เรากำลังจะเดินไปด้านหน้า
แม่นตอนนี้กำลังหาทางหน้าอยู่ครับหาด้านหน้าอยู่ว่าอยู่ทางไหนเนาะกำลังย่างอ้อมปราสาทครับ โอ้บรรยากาศดีครับผมดี ทางอาปีก็เคยมาอยู่ตั้งแต่อยู่ป.2 ป.1 พุ่นละจนลืมทางมา
ตอนนั้นยังหน่อยๆอยู่
หน่อยอยู่ นี่ก็สิเป็น ตรงหน้าครับโซนด้านหน้าบ่ครับ เห็นมาฮอดด้านหน้าแล้วโอ้ห่มบักขามใหญ่ตัวนี้ โอ้เย็นแท้
ถึงด้านหน้านี่แล้ว
เย็นสบายครับบรรยากาศ โอ้บรรยากาศดีมากเลย
เขาเรียกว่าร่มรื่น
ร่มรื่น
ลื่น
ร่มรื่น
<laughs> รื่นรื่น
นี่ครับ ตามจริงก็หายางในเอียงก็ระเบียงโคตรเด้
อ่าใช่
ได้เขาหายางได้แต่เขา
เดินได้
บ่ยางครับเพราะว่ามันมืด
ว่าห้ามปีนป่ายอ๋อในระเบียง
ห้ามนั่งคือจังสี่จังสี่
อ่าใช่มันจะเป็นประตู ทะลุกันมา แต่ว่า แต่ว่าเราเดินเข้าไปดูข้างในด้วยไง เพราะว่ามันจะมีบางช่วงบางช่วงที่มันเป็นห้องเป็นห้องเนาะ
ใช้บ่อน้ำอยู่ไสที่ว่าบ่อน้ำนี่บ่
อันนี้คือบ่อน้ำ
นี่บ่
ใช่
นี่แหละที่ว่าเป็นบ่อน้ำโบราณเลยครับมีตั้งแต่เก่าแต่ก่อนในสมัยไอ้
ค่ะ
โบราณเนาะครับตั้งแต่
ฝนตกมากกับเปลี่ยนหน้าใหม่ค่ะ
<laughs> นี่จะเป็นด้านหน้าเด้อครับผมด้านหน้าเด้อสิถ่ายภาพรวมให้ดู เวลาเฮา ไอ้ ตามจริงความเข้าใจของผมเดี๋ยวแรกว่าสิว่าแม่นเขาสิให้เขามาทางหน้าแล้วก็ย่างขึ้นบันไดขึ้นมาทางที่เลย
อ่า
ที่แท้บ่แม่นเพิ่นให้เขาทางหลังแล้วก็ย่างมาหาทางหน้าเอา
จริงๆข้างหน้ามันก็มีแต่ว่าทางขึ้นอ่ะเราจะไม่ไหว
อ่า
เพราะว่ามันคดมากและทีมันก็ไกล
เหรอ
ใช่
หนูรู้ได้ไง
หลวงพ่อบอกมาเมื่อกี้
ใช่
จะเดินลงไป
เห็นดูโอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวอาเปียสิพามาเบิ่งใหม่ <laughs> โอ้เมื่อยครับผม ไอเนี่ยหลังจากสถานที่นี่เสร็จแล้ว ขันเวลาเฮามีพ่อหรือพ่อแล้ว ถ้าเวลาเฮามีเนาะอาเปียกับว่าสิพาไปเบิ่งเขา เขาจันงามหรือเขาจันผาแต่ชื่อวัดจำบ่ได้ดอกชื่อวัดหยังนี่แหละ
น่าจะจัดงามนะ
จันงามจันงาม
อืม
เขาจันงามครับ
อืมอืม
และไอ้คันมันเหลือเวลาพ่อก็สิไปพุ่นละไป วัดอย่างว่าสรพงษ์มาปิดไทย ครับผมน่าจะไปวัดสรพงษ์ปิดไทย นั่นละ ไปพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศข้างหน้ากันเป็นจังไดเนาะ อาจจะไปเก็บภาพรวมๆภาพกว้างๆแบบ ทั้งหน้าทั้งอันนี้เลยทั้งปราสาทเลย ครับก็มาถึง คลิปสุดท้ายของปราสาทเขาพนมรุ้งเนาะครับผม ตอนนี้ก็ช่วง สิเที่ยงพอดี5:30แล้ว ก็ สิไปกินข้าวกินน้ำกันนะครับพี่น้อง ครับสถานที่ต่อไปเป็นหยังถ้าติดตามเบิ่งกัน คลิปหน้าเนาะครับผมครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างสูงเด้อครับ เนื่องจากระหว่างการถ่ายทำได้เกิดข้อผิดพลาดทางโตของกล้อง เฮ็ดให้ได้เก็บภาพเก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องได้บ่เต็มร้อยครับ เอาเป้เจ๊จอยพร้อมทีมงานก็ขอโทษขออภัยอีหลีครับ คำพูดใดวาจาใดผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้อาวเป้ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะครับ ครับ สุดท้ายนี้อาเป้ เจ๊จอยพร้อมทีมงานก็ขออาราธนา คุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงไปปกปักรักษาคุ้มครองพ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนให้มีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดให้สมมุ่งมา่ปรารถนา ตลอดทั้งถูกหวยรวยเบอร์กินแสบกินนัวกินลาบงัวขัวไก่ต้มปลาคอใหญ่สุขสำบายดีจงมีแก่พ่อแม่พี่น้อง FC สุผู้สุคนเอาเป้เจ๊จอยพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ